ครับสวัสดีครับวันนี้พามาชมวัตถุดิบต้นไม้ที่จะนำไปทำบอนไซครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับว่ามีต้นอะไรกันบ้างครับ อันนี้ก็เป็นโมกหนูลาครับที่นิยมนำไปทำบอนไซก็ มีอยู่หลายต้นอยู่ครับกำลังออกดอกพอดีเลยครับ ถ้าใครสนใจก็ อยู่ที่300 บาทยังไม่รวมส่งนะครับต้น กระถางละ นี่คือโมกหนูลาโมกที่ นิยมนำไปทำบอนไซมากที่สุดในตอนนี้ครับกำลังฮิตฮอตกันเลยทีเดียว เพราะว่ามี ต้นได้รับรางวัลอยู่ที่การประกวด บอนไซ ที่สวนสิริกิติ์ได้รับถ้วยพระราชทาน เหรียญทองไปก็เป็นต้นโมกหนูลานี่แหละครับ300ยังไม่รวมส่งนะครับ นี่ก็จะเป็นหมากเล็กหมากน้อยที่ ชำไว้เป็นกิ่งเล็กๆครับต้นอันนี้ก็ต้นละ100เท่านั้นยังไม่รวมส่งนะครับ ก็จะมีสนญี่ปุ่นด้วยครับเป็น เซกา ฮิโนกิครับอันนี้ คล้ายๆบรอกโคลีเลยครับ มีอยู่2ต้นครับ ถ้าใครสนใจก็ ต้นละ400 บาทรวมส่งครับ นี้เป็น มะขามตกกระถางครับ ต้นนี้อยู่ที่700 บาทรวมส่งครับเพราะว่า คดงอสวยงามตกกระถางสวยงามมากครับ700 บาทรวมส่งเลยครับ นี่เป็นไทรใบแก้วครับไทรใบแก้วตกกระถาง อันนี้200 บาทรวมส่งครับ นี่ก็เป็นโมกเวียดนามครับ อายุเก่าแก่รากสวยๆต้นคดๆงอๆครับ อันนี้อยู่ที่400 บาท400 บาทรวมส่งครับ นี่ก็จะเป็นสนใบพายครับ สนใบพาย ก็คดเคี้ยวสวยงามมากครับต้นนี้ เปิดไปที่ 3,000 บาทรวมส่งครับ อายุเก่าแก่มากครับต้นนี้ นี่ก็จะเป็นเพมหน้า สวนป่าครับอันนี้ก็300 บาทรวมส่งครับ อันนี้ กระถางนี้350รวมส่งครับ อันนี้ใครอยากนำไปสร้างก็ต้นละ100ครับยังไม่รวมส่งนะครับต้นละ100อันนี้300 บาทรวมส่งครับต้นนี้ เพราะว่ามีส่งแล้วครับ อันนี้เป็นสวนป่าขนาดจิ๋วครับ กระถางนี้ก็ อยู่ที่400 บาทรวมส่งครับกระถางนี้ เป็นจิ๋วๆอายุ ไม่ต่ำกว่า3 ปีแล้วครับ นี่เป็นโมกเวียดนามครับเป็นไม้โครงสร้างครับ ถ้าอยากนำไปสร้างต่อก็300 บาทรวมส่งครับ อันนี้200 บาทรวมส่งครับกระถางนี้ โมกเวียดนามครับ นี่เป็นเพมหน้าครับ พวกนี้ก็250รวมส่งครับ นี้โมกเวียดนามครับ300รวมส่งครับ อันนี้เป็นโมกลาครับโมกลารากสวยๆครับรากเก่าแก่มากต้นนี้อายุบอกเลยว่า5 ปีครับต้นนี้ อยู่ที่400 บาทรวมส่งครับต้นนี้ รากนี้สวยงามมาก นี่คือต้นไกลครับต้นไกลนี้อยู่ที่150 บาทค่าส่ง50 บาทครับ นี่ต้นละ100ครับต้นนี้150รวมส่งครับ อันนี้ก็เพียมหน้าครับกำลังฟูๆเลยต้นนี้อยู่ที่250รวมส่งครับ อันนี้โมกนูลาครับต้นนี้อยู่ที่350รวมส่งครับ ใครที่จะนำไปทำจิ๋วก็ได้เลยครับโมกนูลาครับ นี่ก็เป็นเพมหน้าไต้หวันครับ ต้นนี้อยู่ที่350อยู่ที่300 บาทรวมส่งครับต้นนี้ อยู่ที่200 บาทรวมส่งครับต้นนี้ อยู่ที่200 บาทรวมส่งรากสวยๆครับ อันนี้ไม่ทราบชื่อครับ เป็นไม้จากป่าเก็บมาเห็นใบสวยดีครับ ถ้าสนใจก็ อยู่ที่400 บาทรวมส่งครับ นี่มะขามตกกระถางครับ ต้นนี้อยู่ที่ 400 บาทรวมส่งครับ อันนี้ตะโกทรงบิดๆงอๆครับต้นนี้อยู่ที่ 350 รวมส่งครับ อันนี้เป็นสวนป่ารากเดียวเป็นหมากเล็กหมากน้อยหรือมั่งคั่งครับ อันนี้อยู่ที่700 บาท รวมส่งครับต้นนี้ ถือว่าสวยงามมากครับมีอยู่5ลำต้นหรือใครต้องการจะให้เยอะกว่านั้นก็กำลังแตกขึ้นมา ปล่อยไว้ก็จะลำต้นก็จะใหญ่ขึ้นครับ มีไม่ต่ำกว่า10 กว่าต้นถ้าปล่อยไว้ เพราะว่ามีต้นเล็กๆขึ้นมาเยอะแยะเลยครับ ตอนสร้างคือผมตัดออก ให้เหลือแค่5ครับ ถ้าใครอยากได้เยอะกว่านี้ก็ปล่อยไว้เดี๋ยวก็ขึ้นมาไม่จำกัดเลยครับ เพราะว่าไม้อายุเยอะ ต้นนี้ไม่ต่ำกว่า4 ปีแล้วครับ อันนี้เป็นมะขามแคะที่ได้จาก การกลายพันธุ์ได้จากข้างทางครับ ต้นนี้ก็ เป็นไม้หวงครับต้นนี้ ถ้าใครสนใจก็นำ ก็ปล่อยที่ 1,000 บาทรวมส่งครับ เพราะว่าเป็นต้นหวงต้นหนึ่งครับ นี่เป็นเอ็มหน้าเกาะหินครับต้นนี้ อยู่ที่ 400 บาทรวมส่งครับ นี้เป็นสน ชิมปากุครับเป็นอิโตะชิมปากุครับ ถ้าใครสนใจก็อยู่ที่300 บาทรวมส่งครับ ต้นละ นี่เป็นมะขามทรงสูงครับต้นนี้ มะขามทรงสูงเป็นยอดแดงนะครับมะขามยอดแดงครับ กำลังสร้างครับไม้โครงสร้าง อันนี้เป็นกลางครับกลางต้นใหญ่ๆครับ กำลังรีดใบแล้วเดี๋ยวรอใบว่าจะแดงขนาดไหนครับ เป็นต้นกลางนะครับ นี่เป็นหมากเล็กหมากน้อยครับต้นนี้อยู่ที่500 บาทรวมส่งครับเพราะว่าขึ้นทรงไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี้ต้นไกลต้นนี้อยู่ที่250รวมส่งครับ หมากเล็กหมากน้อยต้นนี้อยู่ที่500 บาทรวมส่งครับ มะขามครับอยู่ที่400 บาทรวมส่งครับมะขามต้นเก่าแก่ครับ400 บาทรวมส่งเท่านั้นครับ อันนี้ก็370รวมส่งครับต้นนี้อันนี้ก็370รวมส่ง นี้ก็370รวมส่งครับ ต้นนี้370รวมส่งครับ อันนี้เป็นกำลังทำครับเป็นมะขามป่ารากเดียว เริ่มจากเพาะเมล็ด และเอา มามัดใส่กันกำลังสร้างครับ ต้นนี้ถ้าอยากได้ก็เป็นไม้หวงต้นหนึ่งครับอยู่ที่700 บาทรวมส่งครับ อันนี้เป็นมะขามกลุ่มกอครับ นี้อยู่ที่กระถางละ700 บาทรวมส่งครับ นี่มะขามทรงต้นครับ ต้นนี้อยู่ที่700 บาทรวมส่งครับ นี่เป็นโมกทรงต้นครับต้นนี้อยู่ที่300 บาทรวมส่งครับ อันนี้เป็นโมกเวียดนามครับต้นนี้อยู่ที่400 บาทรวมส่งครับ รากสวยๆเลยครับ นี่เป็นไกลครับไกลยอดแดงครับต้นนี้อยู่ที่400 บาทรวมส่งครับ โคนสวยๆ โคนเก่าแก่ครับกำลังสร้างครับ ส่วนนี้ก็เป็นโมกครับโมกลาครับต้นนี้อยู่ที่500 บาทรวมส่งครับ รากเยอะๆรากเก่าแก่ครับ อันนี้เป็นโพทะเลครับ โพทะเลต้นนี้รีดใบแล้วอยู่ที่400 บาทรวมส่งครับต้นนี้ ส่วนนี้เป็นต้นไกลครับต้นไกล ต้นนี้อยู่ที่400 บาทรวมส่งครับต้นนี้ก็450รวมส่งรากเก่าแก่ครับ อันนี้300รวมส่งครับอันนี้ต้นคู่250รวมส่งครับ หรือใครอยากได้กิ่งตอน ผู้จอมพลครับกิ่งละ100ค่าส่งก็100 บาทครับ รากกำลังเต็มเลยครับ มีอยู่3ตุ้มครับผู้จอมพล มีต้นไกลครับต้นไกลต้นนี้500รวมส่งครับรากสวยๆจัดรากไปแล้วครับ ครับมีไม้เยอะแยะไม้อันนี้ก็เป็นพวกเพรมหน้าที่ลงดินไว้ครับก็มีจัดรากไว้บ้างถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้ครับ อยู่ที่ประมาณต้นละ400 300ก็มีครับสนใจก็ทักมาได้ครับ ครับแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ